ค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็พาท่านมาพบกับคาราวาน C2 Connect Plus 2023 นะคะ เส้นทางคราวนี้จะเป็นเส้นทางในภาคกลาง จะมีทั้งจังหวัดเริ่มจากกรุงเทพใช่ไหมคะ เราไปที่สุพรรณนะคะ ไปที่สุพรรณเสร็จแล้วก็ไปที่กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และปิดท้ายด้วยสมุทรสงคราม ทริปเดียว 4 จังหวัดเลยนะคะ ไปไหนกันบ้างคะ แน่นอนค่ะว่าการเที่ยวของเรา เราเป็นเรื่องของการที่มอบประสบการณ์ ให้ทุกท่านได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ เริ่มจากที่แรกเลยที่เราไปสุพรรณก็คือ ไร่แห้วมีคุณอนันต์ ทุกท่านก็จะได้ไปพบกับแห้วของจริงที่ยังอยู่ในนา มันหน้าตาเป็นอย่างไร คนเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นต้นแห้วหรอกค่ะ เราก็จะเห็นแต่แห้วที่เอามาทำอาหารแล้ว หรือหัวแห้วที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราพาท่านไปลงลุยในนาแห้วเลยนะคะ ไปเก็บแห้วกันสดๆเลยว่าหน้าตามันเป็นไง มันอยู่ในน้ำยังไงนะคะ หลังจากเก็บมาเสร็จเราก็ไปดูเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ มีทั้งการที่ทำขนมอย่างที่เราเคยเห็นก็คือเป็นขนมทับทิมกรอบนะคะ หรือใส่ในอาหาร แต่ตอนนี้เราก็พาท่านมาดูว่า ตัวต้นแห้วเนี่ยเขาสามารถเอาไปทำกระดาษได้ด้วย นอกจากทำกระดาษเสร็จก็ยังมาทำเป็นดอกกุหลาบนะคะ สวยๆให้เป็นของที่ระลึกหรือซื้อไปฝากกันได้ และแน่นอนค่ะว่าตัวมันเนื้อแห้วเองเนี่ย นอกจากที่เราจะเห็นเป็นขนมแล้ว เขายังเอาไปทำเป็นเฟรนช์ฟรายแห้วได้ด้วยนะคะ ขนมกรุบกรอบนะคะ แข่งกับยี่ห้ออื่นได้เลย อร่อยอร่อยมากต้องลองนะคะ พอเราไปดูไร่แห้วเสร็จใช่ไหมคะ ไปดูผลิตภัณฑ์เสร็จ อาหารกลางวันเราก็จะเป็นนำเสนอเมนูที่มีแห้วเป็นส่วนผสม อย่างเช่นไข่เจียวแห้วนะคะ ผัดผักผสมแห้วเป็นต้น หรือทอดมันแห้ว เรามีหลากหลายมากนะคะ ก็จะได้ให้ท่านได้ทดลองทดสอบได้ชิม ได้สัมผัสทุกรสชาติเลย เกี่ยวกับแห้ว หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่บานาน่าค่ะบานาน่ารีสอร์ทที่เมืองกาญก็ไปให้ทำกิจกรรมสนุกสนานคือตอนเช้าร้อนแล้ว ตอนบ่ายก็พาไปลงแพเล่นน้ำกัน ซึ่งที่บานาน่ารีสอร์ทเนี่ยที่ข้อดีของเขาคือเขาทำเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีฝรั่งปลอดสารที่อร่อยมาก แล้วมีปลูกทุเรียนปลูกเงาะนะคะ ซึ่งเราจะไปดูสวนได้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นหลังจากพักเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่ำคืนแล้วก็มีการปาร์ตี้กันเล็กน้อยนะคะทำความรู้จักกันในกลุ่ม แล้วก็เช้านี้เราก็มาต่อที่เมืองกาญเหมือนเดิม โดยที่ไปที่ชอช้างชรา เป็นที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักแต่ต่างชาติรู้จักมานานแล้วนับ10 ปีแล้วนะคะ ค่ะ เป็นที่อยู่ของช้างที่ปลดระวางแล้วคืออายุประมาณ 60 ไปแล้ว ฟันฟางก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ แล้วก็คนทั่วไปเลี้ยงก็ลำบาก เพราะว่าช้างกินทีตัวละ 200 โลนะคะ เราก็พา ที่เนี่ยเขาก็คือเป็นแหล่งรวบรวมช้างชรามา แล้วเขาดูแลรักษาอย่างดี ไม่มีการใช้ประตัก ปล่อยช้างเดินตามธรรมชาติมีควานตามนะคะ แต่ก็ปล่อยให้เขาทำกิจกรรมตามธรรมชาติได้เลย ไม่ว่าจะเล่นโคลน ลงเล่นน้ำแต่นักท่องเที่ยวก็จะได้ไปสัมผัสนะคะว่า อาหารช้าง ถ้าช้างเขายังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงเขากินอะไรกัน และถ้าช้างชราเขาก็มีการมาทำอาหารช้างปั้นเป็นก้อน และนักท่องเที่ยวก็จะได้ป้อนใส่ปากช้างเลยนะคะ ซึ่งช้างที่นี่น่ารักมากค่ะ และนอกจากนั้นถ้าใครมีเวลาก็จะมีกิจกรรมให้ลงอาบน้ำกับช้างได้ ไปช่วยขัดผิวเขาเพราะว่าเขาชอบเล่นโคลน โคลนมันก็จะติดหลังเยอะ ซึ่งพอนานๆมันก็จะคัน ถ้าเราไปช่วยเขาขัดเขาก็จะสบายตัวขึ้นนะคะ ก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักในนั้น แล้วก็คือที่สำคัญคือว่า เป็นที่เดียวที่แบบดูแลช้างชราเป็นอย่างดีนะคะ ต้องไปชมนะคะค่ะ และในวันนี้นะคะ นอกจากช้างชราแล้วเราพามาราชบุรีค่ะ พามาที่ณศรัทธานะคะ มาชมงานดอกไม้ ซึ่งเป็นงานกลางปีของทางณศรัทธาที่ดอกไม้ จะสวยมาก มีทั้ง mapping นะคะ มีเรียกว่าไม่ใช่ว่าแค่เป็นแบบรูปดอกไม้เห็นๆ แต่มีอินโฟกราฟิก มี mapping ต่างๆ ซึ่งต้องเข้าไปดูค่ะมีอะไรบ้าง และ วันนี้ตอนเย็นเราก็จะพาไปชุมชนอีกค่ะ ทริปนี้เราพาไปชุมชนเยอะมากนะคะ ไปทำกิจกรรมกับชุมชนอีก ตอนบ่ายเราจะไปที่ไร่สะท้อนนะคะ ที่เพชรบุรี อย่าลืมนะคะ ชุมชนบ้านไร่สะท้อน ก็คืออยู่แถวถ้ำรง เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของตาล ไม่ว่าจะเป็นลูกตาลที่เป็นเห็นเป็นขนมปกติเรา และยังมีลูกตาลทอด มีขนมตาล มีหลากหลายที่ทุกท่านจะได้ไปสัมผัสกิจกรรมกันนะคะ หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้น วันที่ 3 เราก็จะพาท่านไปสปาเกลือกังหันทองนะคะ ไปลองดูว่าเกลือของเพชรบุรีเนี่ย เขาเอามาทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายรูปแบบนะคะ สร้างมูลค่าเพิ่มได้ยังไง และที่สุดท้ายที่ต้องแนะนำเลยก็คือ ที่สมุทรสงคราม สวน มะม่วงหาวมะนาวโหลุงสิริ หรือก็คือสิริสมปอง ซึ่งเด็กรุ่นใหม่ค่ะ เขามาทำเกี่ยวกับมะม่วงหาวมะนาวโห มาทำแบบ zero waste ด้วย คือใช้ทุกอย่างเลยทั้งลูก เมื่อทำเป็นขนมเป็นอะไรแล้วเนี่ย เปลือกเนื้อที่เหลือเนี่ยเขายังสามารถเอาไปทำเป็นชา ได้ด้วยนะคะ มีทั้งชาที่เป็นใบ มีทั้งชาที่เป็นลูกนะคะ และก็ยังมีการย้อมผ้าได้ด้วย ย้อมผ้าเป็นอย่างไร ผลิตภัณฑ์เขาเป็นอย่างไร น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เราต้องไปอุดหนุนกันค่ะ แล้วก็เนี่ยคือทริปของเราภาคกลางในครั้งนี้นะคะ มีหลากหลายมากนะคะ ทุกท่านจะได้ทั้งตื่นเต้นสนุกสนานกับการเล่นน้ำสัมผัสกับขี้โคลนดินกับน้องแห้วนะคะ แล้วก็ยังได้ทำกิจกรรมคืนประโยชน์ให้สังคม อย่างเช่นเรื่องของชอช้างชลานะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่า Zero Waste เป็นยังไงนะคะ การที่เขาใช้ของให้มีประโยชน์ให้มากที่สุดจนคุ้มค่ามันเป็นอย่างไร เนี่ยแหละค่ะทริปนี้อยากนำเสนอตัวนี้และแน่นอนค่ะ เราครั้งนี้เราใช้รถ GWM ก็คือเป็นรุ่น H6 นะคะของ Haval นะคะ ซึ่งรถรุ่นนี้สมรรถนะดีมากแน่นอนค่ะว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับประหยัดเป็นพลังงานทางเลือกเป็นไฮบริดนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากทาง Great Wall Motor นะคะ ในการสนับสนุนรถมาให้เราใช้ในการเดินทางครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีของวิริยะประกันภัยอีกนะคะ ที่มาร่วมดูแลคณะกันค่ะตอนนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยากจะนำเสนอในครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ